ดีค่ะมื้อนี้พบกับช่องแม่โจ้ Channel เด้อแล้วก็ทางเพจครอบครัวคนรักการปลูกผักเด้อค่ะมื้อนี้เฮาก็มา ตากหมูแดดเดียวนะคะพี่น้องนี่ก็แม่ หมักหมูเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ ก็มีเครื่องปรุงก็ใส่กระเทียมเนาะค่ะเนาะพริกไทยแล้วก็รสดีรสหมูนะคะ แล้วก็มีน้ำมันหอยน้ำตาลนิดหน่อยผงชูรสค่ะ ก็พากันพี่น้องมาถนอมอาหารกันเด้อค่ะก็ จะได้กินดนๆเนาะค่ะเนาะหลายมื้อใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ พลังงานแสงอาทิตย์เด้อพี่น้องมาตากหมูกันค่ะคือการถนอมอาหาร ง่ายๆกินในครอบครัวเด้อค่ะเด้อ ช่องแม่โจ้ Channel กับทางเพจครัวคนรักการปลูกผักก็จะ นี่ล่ะค่ะการอยู่การกินเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้มีแต่การปลูกผักเด้อค่ะ การทำอาหารการอยู่การกินง่ายๆในครอบครัวเนาะค่ะ ชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะ พี่ให้น้องก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อความบันเทิงม่วนซื่นเนาะพี่น้องค่ะ มาเด้อผู้ใดอยากหมูแดดเดียวค่ะ หมูแดดเดียวง่ายๆอันนี้เราก็จะใส่คอนโดตากนะคะเพราะว่าป้องกัน แมงวันเนาะค่ะเนาะ ป้องกันนกอิหยังพวกนี้เนาะค่ะเนาะแมลงต่างๆ แดดร้อนแบบนี้เราก็แค่2 ชั่วโมงก็ได้กินแล้วเด้อค่ะพี่น้องหมูก็จะนุ่มเนาะบ่แข็งเกินไปเนาะค่ะเนาะ ทอดกินกับส้มตำ กับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งบักถั่วแซ่บเบิดเด้อค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ ตากหมูแดดเดียวกันเด้อ ทำกินง่ายๆเด้อค่ะคนอีสานบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพ่อถ้าแม่มาเนาะค่ะเขาเจ้าก็พาเฮ็ดพาทำกินเนาะค่ะเนาะ มีสองชั้นเด้อคอนโดแม่ ไปเรื่อยๆนะคะชมเพลินๆนะคะ แมงวันได้กินก็มาเลยเด้อค่ะแต่ว่าเขาก็ เข้าบ่ได้ดอกเนาะเราก็ปิดไว้ นี่ค่ะ บ่ได้ซื้อได้หาเนาะพี่น้องพลังงานแสงอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ2 ชั่วโมงได้กินเลยจ้าหมูทอดแดดเดียวเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อค่ะใครสนใจ หมูแดดเดียวทำกินเองกับแม่โจ้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะเราก็จะทำการ ปิดคอนโดของเราเด้อค่ะ กันแมลงกัน นกกันแมลงวันเนาะพี่น้องเนาะมาปิดกันเลยจ้า ค่ะ2 ชั่วโมงเราก็ค่อยมาเก็บเนาะพี่น้อง ค่ะก็จะได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้แม่โจ้กับพามาตากหมูแดดเดียวเนาะค่ะทำกินเองง่ายๆเด้อพี่น้องค่ะ ก็ฝากเพจแม่โจ้ ให้เด้อค่ะเพจใหม่ครอบครัวคนรักการปลูกผักกับช่อง YouTube Channel เนาะค่ะแม่โจ้ Channel เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกกำลังใจทุกสติกเกอร์คอมเมนต์เด้อค่ะขอให้พี่น้องร่ำ รวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า